ยุค เจ เค ที่คนแถวนี้เขาพูดไว้อ่ะ
สวัสดีครับป๊าป๊า
คือคือการที่เขา
สวัสดีครับป๊าป๊า
เออเดี๋ยวพูดก่อนใจเย็นลูก ก็คือการ
เซิร์ฟ
ก่อนหน้านี้แก๊งตีกันประชาชนออกมาขายฟรีถูกไหมครับตำรวจอันนี้ผมพูดถามถามตาม
ว่าไงพี่
ใช่ครับถูกต้องครับมันก็จะมีการปรับกฎขึ้นมา
ตามตรงเลย รวมถึงแก๊งด้วยอันนี้อันนี้อันนี้ผมไม่เถียงก็คือรวมถึงแก๊งด้วย แล้วประชาชนดันดีดราคาสูงกว่าแก๊งด้วยซ้ำ อันนี้มันคือความจริงอะครับถ้าแก้ได้แกเขารับได้นะ เพราะเขาก็หาเงินมาซื้อคุณมันก็ไม่ให้ปัญหาแต่ตอนปัญหามันคือการดีดนะครับดีดราคาขึ้นมา ส่วนเรื่องงัดบ้านผมมองว่ามองข้ามไปได้เลยครับประชาชนแก๊งเขาไม่ยอมอยู่แล้วคือมติทุกแก๊งที่ประชุมวันนั้นเขาไม่ยอมอยู่แล้วเพราะว่าแค่ตัวเขาเองแย่งกันเองแทงกันเองก็ลำบากพอแรงอยู่แล้ว แต่ถ้าคุณจะมาแจมก็โดนแทงก็แค่นั้นเองถ้ารับสภาพได้ก็โอเค
ถ้างั้นถ้าเกิดแบบหย่อนให้แก๊งไอ้ยประชาชนเขาขายกันแบบตอน ตอนแบบไม่มีงานอุ้มอย่างเงี้ย
อืม
เขาอยากทำอ่ะนะ
ลองดูครับประชาชนนะมันมันเป็นโอกาสของคุณแล้วนะเนี่ยตอนนี้มันโอกาสของคุณแล้วนะแล้วคุณจะมาพูดตอนหลังว่าคุณไม่มีสิทธิ์มีเสียงในการเอ่ยหรือว่าออก
คุณต้องพูดอ่ะประชาชนอ่ะ
อะไรพวกเนี้ยไม่ได้นะเนี่ยแต่จังหวะของคุณแล้วนะ
พี่มีครับถ้าเป็นช่วงเวลาแบ่งให้ประชาชนนี่ได้ไหมครับพี่แบบช่วง free time เลยจ่ริงๆอะไรประมาณเนี้ย
เอ อจะจะจะถามตัวพี่เลยครับพี่ประชาธิปไตยครับดูสีเสื้อนะฮะ
เออถามถามทุกแก๊งเลยก็ได้ผมถือเป็นตัวแทนประชาชนแล้วกันนะครับ
เอาอย่างนี้ครับเอาอย่างนี้นะ
อย่าเล่นกับงานแบบนี้
ง่ายๆถ้าแก๊งไหนเห็นด้วยเรื่องระยะเวลายกมือ
จับเยอะ
แบบให้
ก่อนเรื่องระยะเวลาเราค่อยคุยกันยกมือก่อนเลยครับ
คือให้เขาแบบสักชั่วโมงหนึ่งหรือสองชั่วโมงอะไรประมาณเนี้ยก็ก็ก็พอแล้วครับอะไรประมาณนี้ไม่ไม่ได้ขอเยอะให้เป็นตัวแทนประชาชนให้เขาแบบมีอะไรเล่นนิดนึงอะไรประมาณนี้ครับแล้วแล้วแต่แก๊งนะอันนี้ผมแค่มาพูดในฐานะตัวแทนประชาชนแล้วกันเพราะว่าเขาน่าจะไม่กล้ามาพูด
อ่ะยกมือเลย หรือจะให้พี่เป็นคนตัดสินใจฮะ
อันนี้ลองประชุมกันก็ได้นะสำหรับไอเนี้ยเพราะว่าผมแค่พูดแทนประชาชนเฉย
เริ่มมาเลย อ่าแก๊งแยกมาก่อนได้ครับแก๊งแยกมาก่อนได้ง่ายกว่า
แบบชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมงอะไรประมาณเนี้ยครับ
พี่มีเอาเป็นช่วงเวลา
ประชาชนมาฝั่งผมนะครับประชาชนมาฝั่งนี้หน่อยครับ
ส่วน
มาฝั่งนี้เรามีอะไรจะให้ผมไปพูดให้ไหม เดี๋ยวผมพูดให้ได้นะ มีอะไรให้ผมพูดให้ไหมครับ
อ่าถ้าเป็นผู้หญิงก็ก็กระซิบแล้วส่งสื่อส่งสารต่อนะ
มีมีอะไรให้ผมไปพูดไหมครับประชาชน ฮัลโหล ว่าไง
แบ่งร้านเหรอ
เงียบกิ๊บ
ขายฟรี อ่าเดี๋ยวพูดให้ลุงลุงครับมี
ครับ
อ่าอ่าเนี่ยเนี่ยอ่าอ่า
ของ ของผู้หญิงเขาฝากมาครับว่าถ้าเกิดแก๊งเขา เขาพูดถึงเรื่องการขายฟรีในตอนที่ว่ามีเคสอุ้มใช่ไหมแล้วถ้าเปลี่ยนเป็นว่าถ้าไม่มีเคสอุ้มแล้วให้ประชาชนเขาขายได้ล่ะ
อืมอืม ยังไงนะครับไม่เข้าไม่เข้าใจไม่เข้าใจ
ในเวลาปกติ
เวลามี story เวลามี story อุ้มกันอะ
คือเมื่อกี้ทางพี่มีเขาแจ้งว่าประชาชนไปขายฟรีตอนแก๊งตีกันถูกไหมครับก็ได้ผลประโยชน์จากแก๊ง
อืมอืม อืม
ทางประชาชนเขาเลยบอกว่าถ้างั้นเขาขอขายตอนที่แก๊งไม่ตีกันได้หรือเปล่า
โหอืม
อันนี้ผมขอในมุมผมได้ปะ
ผมมองว่าเป็นเวลาดีกว่าผมว่าเป็นเวลาน่าจะดีสุด สำหรับประชาชนเลยนะช่วงช่วงเวลาผมมอง
ช่วงเช้าครับ
อ่าประชาชนครับประชาชนผมมีข้อ
ว่าดีสุด
มันจะได้ไม่ต้องมีช่องโหว่อะไรอะเอา
สรุปให้แล้ว
ใช่
เป็นเวลาไปดีกว่า
อ่านี่นี่ครับ
มา
ครับพี่
ไม่ต้องเลือกครับประชาชนผมหาข้อดีที่สุดให้แล้ว
มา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  มามา
ครับพี่
อ่าฟังครับ
อ่า งัดบ้านเหมือนเดิมครับไม่ให้
อืม
ถ้าจะไปงัดได้ไม่ว่าแต่แทงนะ
อืมอืม
บอกก่อน
อืม
ส่วนขายยา
ต้องรับรับความเสี่ยงอะ
ส่วนขายยาหกโมงถึงสี่ทุ่มทุกวันเลย แล้วแต่สะดวก
หกโมงถึงสี่ทุ่ม
เย็น
ใช่
โหดีนะ
แปดจุดศูนย์ศูนย์นถึงสี่ทุ่ม
ดีดีอันนี้ดีผมว่าดีแล้วครับดีเลย
อันนี้ประชาชนโอเคยัง
น่าจะโอเคผมมองว่าโอเค อันเนี้ยผม
ถ้าไม่โอเคกูแทงแล้วนะ
น่าตอบ เออโอเคพี่โอเคครับ
มีอะไรไหมครับประชาชน อันนี้ผมเรียกมาให้แล้ว
แล้วบ้านนี่คือไม่ได้เลยใช่ไหมครับ
งัดบ้านไม่ได้ครับ
งัดบ้านไม่ได้เลย
ถ้าถ้าสมมติประชาชนไปอ่ะ
ต้องนะครับ
ถ้าถ้าสมมติประชาชนไปเนี่ย คือต้องสมมติพี่เขาแทงปุ๊บโดนต้นหมดหมดตัวแล้วคือเขาต้องมาโดนขังคุกไหมครับสำหรับประชาชน
แล้วแต่แก๊งนะครับ อันเนี้ย
อ๋อแล้วแต่แก๊ง
แล้วแต่อารมณ์แก๊งเลยนี่พูดตรง
อืม
ๆดื้อหน่อยก็อาจจะโดนนะครับ
อ่าอ่าถ้าสมมติไปแบบว่าคุยดีๆแบบว่าเออผมผมอยากลองแบบว่าเอาของไปผมสมมตินะผมเป็นประชาชน
น่าน่าจะโดนเหมือนเดิมครับลุง
อ่ะถ้าผมเป็นประชาชนแล้วอย่างเงี้ยผมเข้าไปในร้านผมงัดปุ๊บแล้วออกมาผมเจอเจ้าเอเจอแก๊งผมให้ของหมดตัวเลยได้ไหมอย่างเงี้ยแบบว่าที่
ก็อยู่
มาจากงัด
อันนี้อยู่ที่อันนี้อยู่ที่คุยนะครับ
แล้วแต่ที่ว่าจะเจอใครแค่นั้น
อ่าอ่าอ่าอันนี้ก็สามารถทำได้นะประชาชนแต่ก็ต้องเบาที่สุดอะเวลาเจอเขา
ก็ต้องรับความเสี่ยง
ใช่รับความเสี่ยงว่าใครจะใจดีกับเราแค่นั้นเอง
ส่วนตัวผมมองว่างัดบ้านอ่ะยากยากครับคิดเลิกคิดไปเลยเพราะว่าโดนแทงมาคุณจะเสียใจหรือเปล่าเซ็งหรือเปล่า
อืม อืม อืมอืมอืม
เพราะว่าตอนนี้แก๊งมันก็แย่งกันแทงกันตายหายอยู่แล้วครับพูดตรง
อืม แล้วจกปูนอ่ะพี่เมธ
ทำก็ได้จกปูนได้อยู่แล้วครับผมอนุญาตให้อยู่แล้ว เก็บยาได้เลยครับเต็มที่
นะโอเค ก็คือหกโมงถึงสี่ทุ่มขายยาได้ ของทุกวัน
คือตอนเนี้ยก่อนหน้าเนี้ยคือให้เก็บแคปเก็บพวกเอ่อ เอส ที มาขายอยู่แล้ว แล้วก็ปูนพวกนี้อยู่แล้วไงครับผมลดหย่อนให้จากที่ลุงเคยตั้งไว้ไง
อืม
อ่าทีนี้ก็มาขอเพิ่มก็โอเคขายยาหกโมงถึงสี่ทุ่มครับ
อืมอืมอืม
แต่ถ้ามี story ใหญ่ผมขออนุญาต คือยกเขามี story ใหญ่จริงๆนะครับเข้าใจคำหมายใช่ไหม
อืมครับ
คือคือถ้ามันตีกันทั้งเมืองมากกว่าสองแก๊งขึ้นไปอ่ะแบบสี่แก๊งอ่ะสองคู่ขึ้นไปอย่างเงี้ย
มากกว่าหนึ่งคู่ขึ้นไป
อ่ามากกว่าสองอะไรก็ได้ครับ
อ่ะสองอ่ะ
อ่าถ้ามากกว่าสองขึ้นไปคือขอให้ประชาชนหยุดขายยาก่อน
โอ้ผมมองว่าอันนี้มันน่าจะมีจุดบอดเยอะหรือเปล่าพี่เพราะว่าบางคนเขาก็ไม่รู้หรอกอะไรประมาณนี้พี่ว่าแก๊งไหนตีกันในเมืองอะไรประมาณนี้
โอ้ถ้ามันถ้ามันนัวมากมันรู้อยู่แล้วครับ ก็คือเกินสองขึ้นไปผมว่ามันรู้อยู่แล้วอะ
อืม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 
มันน่าจะมีเคสขึ้นอะ
คู่หนึ่งสองคู่อาจจะไม่รู้ไงครับผมคิดไปละว่าถ้ามันสองคู่ขึ้นไปมันรู้อยู่แล้วอ่ะมันนัวเนียอยู่แล้วครับ
อืม อืมอืมอืม
พี่มีครับพี่ผมขอเสนอได้ไหมพี่
ครับ
อันนี้จะฟังตำรวจได้สักประมาณสักหกโมงถึงหนึ่งทุ่มได้พี่แค่ชั่วโมงเดียวอะ
ชั่วโมงเดียวเหรอ
มันน้อยไปอะ
ถ้ามี story
น้อยไปนะ
อ๋อ
ถ้ามี story
กรณีมี story
อ๋อมี story
ใช่ครับพี่
อืม
สองทุ่มไปสองทุ่มไปน้อยจังสองทุ่ม
นี่คืออะไร นี่คือมึงจะจับใช่ไหมเนี่ยหรือไงเนี่ย
ใช่พี่เผื่อเผื่อแบบพี่ยังไม่ตีกันไงพี่
อ่าโอเคครับก็ตามนั้นได้
โอเคไหมประชาชน
น่าจะโอเคแหละเพราะว่าเราก็ต่อรองอะไรไม่ได้เยอะก็คือถือว่าทางแก๊งใจดีให้ให้กับประชาชนแล้วผมมองอย่างนี้นะ
คือถ้างั้นผมขอใช้สิทธิ์ที่ น้องๆแก๊งๆต่างๆใช้เสียงใช้สิทธิ์ใช้เสียงมาก็คือยึดตามนี้จนกว่าจะมีการรัฐประหารนะครับ
อืม อันนี้ผมมองว่าเขาใจดีที่สุดแล้วเขาจะไม่ให้เราทำเลยก็ได้นะแต่อันนี้เขาหยวนมาให้ละ
ก็ยังดีกว่าที่เป็นเนี่ย
ใช่ยังดีกว่าที่ไม่ได้อะไรเลย
ประชาชนโอเคไหม
น่าจะโอเคแหละพี่โอเคไหมโอเคยกยกมือโอเคยกมือยกมือโอเคพูดเลยถ้าโอเคพูดเลย
ผมโอเคนะ
โอเคครับ
โอเคโอเคครับยังได้ทำอ่ะ
ยังได้ทำอ่ะ
แล้วมีมีเรื่องไหนอีก เนี่ยโอกาสดีของคุณแล้วประชาชน
กล้าพูดเลย ใครอยากพูดพูดเลยครับพูดได้
แล้วคุณจะมาบอกว่าคุณไม่มีสิทธิ์ไม่มีเสียงก็บอกเสียงคุณไม่ไม่ได้แล้วนะเนี่ยโอกาสของคุณแล้วครับ
ถ้าไม่มีจะได้แยกย้ายเนาะเขาจะได้ไม่เสียเวลา
มีเดี๋ยวมีอีก
มีไหม
ถ้าไม่มีมีนะไม่มีอ่ะตำรวจต่อเลย
แก๊งไปเคลียร์นะเรื่อง
ตำรวจ
เขามีเวลาต้องใช้งาน
ของตำรวจพูดไปเลย
น่าจะไม่มีแล้วมั้งแยกย้ายดีกว่า
ตำรวจไม่มีครับตำรวจไม่เราไม่ได้มีความเห็นอะไรเรื่องขายยาแล้วครับเพราะว่า
ไม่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 ไอเรื่องไอเรื่องขัง
อ่ะใช่ครับคือตำรวจที่มีมี
อ๋อไอเรื่องไอเรื่องขัง
อย่าง
ไอเรื่องขังก็ชัดเจนไปแล้วครับคืออันนี้ผมไม่ได้มา protect ที ซี นะคือทางแก๊งก็ขอให้ ที ซี ช่วยด้วยก็อย่างที่บอกว่า ถ้าคุณละเมิดกับสิ่งที่เราคุยกันวันนี้ไปก็โดนขังไปคุณก็ประกันตัวได้เพราะผมแจ้ง ที ซี ไปแล้วอะว่าชั่วโมงเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ ที ซี ก็จัดการเองว่าชั่วโมงเท่าไหร่
เอาง่ายๆมันขึ้นอยู่กับตัวคนน่ะว่า ตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นแล้วคุณไม่กวนตีนเขาคุณพูดจาดีกับเขาสุดท้ายผมมองว่ามันจบด้วยที่แบบไม่ร้ายแรงอะไรอยู่แล้วอะถ้าคุณแบบยังไปห้าวหรือว่าพูดไม่ดีใส่เขามันก็ต้องโดนแบบนั้นอยู่แล้วอะผมว่าอย่างนี้นะแล้วแต่คนอะ
โอเค
ก็จริงแล้วแต่เคส by เคสอะ
ดังนั้นผมขอพูดอีกครั้งหนึ่งว่าสุดท้ายนี้ ใช้คำว่าไม่รู้ไม่ได้นะครับหลังจากนี้ประชาชน
แล้วก็เดี๋ยวเพิ่มเติมหน่อยนะครับอันนี้แจ้งให้ประชาชนทราบนะครับเรื่องกรณี ที ซี กักขังประชาชนแจ้งทางตำรวจได้นะครับเพราะว่า ที ซี เขาไม่ได้เป็นหน่วยงานด้วยนะครับ มันถือว่ากระทำผิดกฎหมายเหมือนกันนะครับอันนี้แจ้งมาได้
แต่ถ้าคุณไม่อยากวุ่นวายก็แจกเงินประกันไปซะ
อันนี้แล้วแต่คุณเลยครับว่าคุณจะเลือกประกันหรือแจ้งตำรวจ
พอแจ้งตำรวจเสร็จคุณก็ออกโดนกระทืบอยู่ดี
อืม
แจ้งวัดทราบตามนี้ฮะคงไม่มีอะไรแล้วใช่ไหม
ครับผมน่าไม่มีแล้วครับพี่ขอบคุณครับ
มีไหม
โอเคครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากทุกคนครับผมมากขอบคุณมาก
ล็อกไหมล็อกไหม
ครับ
เงินครับ เงินครับ
ทำ quest อะ
ห้าสองครับ
บ้านอะ
เงินครับ
เออ quest
เงินครับเงินเงินครับเงินครับเงิน เงินครับ ล้านหนึ่งครับห้าสอง
ครับแม่
พี่โนพี่พี่โนพี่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 ผมสามาแล้วนะพี่
ไอ้แม็กวันนี้ได้แม็ก
ครับพี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
น้องวันนี้แม็ก
ห้าสองล้านหนึ่ง
เกินไปพี่เกินไปพี่
เอารถไงเอารถพี่
กูตกน้ำนู่นนู่นรถ
ครับพี่มิตรพี่มิตรผมอยากคุยนี่ด้วยพี่ผมอยากซื้อรถ
รถอะไรวะ
อยากได้เทสลาครับพี่มีแบบผ่อนไหม
ไม่มีเลยอ่ะไม่มีเลยไม่มีของเป็นของตัวเองเลยอ่ะเอางี้กูอาจจะไม่มีนั้นให้มึงอ่ะมึงเลขอะไร
ห้าสองครับพี่
อะไรนะ
ห้าสอง
อ่า
เลขหนึ่งศูนย์ศูนย์ห้าเพื่อน
ถือว่าช่วยถือว่าช่วย
กูเลขเก้าศูนย์สองเพื่อน
ไม่ห้าแสนไม่ใช่เหรอ
เพื่อนกูเก้าศูนย์สองเพื่อน
เมื่อวานให้ไปแล้วห้าแสนไม่ใช่เหรอ
อุ้ยขอบคุณครับพี่
เออถือว่าช่วยไปไปไปเร็วพี่เร็ว
เฮ้ยกูเก้าศูนย์สองเพื่อน
ขอโทรศัพท์หน่อยพี่โน
เอ้ย
ห้าสอง
ห้าสองใช่ไหม
ห้าสองล้านหนึ่งพี่เราคุยกันล้านหนึ่ง
เมื่อวานให้ไปห้าแสน
ไม่เราคุยกันล้านหนึ่งไม่คือเราคุยกันแล้วว่าห้าแสนตอนนั้นจ่ายแล้วอีกล้านหนึ่งตามมาทีหลังพี่พี่อะไรเนี่ยโอ้งั้นผมไม่เอาแล้วพี่งั้นผมไม่เอาแล้ว
ล้านหนึ่งเหรอ
ล้านหนึ่งครับ
ฮะ
เรื่องเรื่องปืน
อ่ะ
ล้านหนึ่งผมทำงานหนักเนี่ย
ก็กูก็กูบอกให้มึงพูดแล้วมึงไม่พูดเมื่อกี้อ่ะโอ้แป๊บนึงแป๊บนึงเออเดี๋ยวกูไปอ่ะกระเป๋าอะไร
ห้าสองครับขอโทรศัพท์ด้วยหนึ่งเครื่องห้าสองครับโทรศัพท์หนึ่งเครื่อง
เรื่องนี้คุยส่วนตัวกับ ที ซี เลยก็ได้นะ
ห้าสองครับห้าสองครับโทรศัพท์หนึ่งเครื่องครับขอบคุณครับพี่โน้ขอบคุณครับ
คุย ที ซี กัน
ใช่
พี่มิตรอยู่ไหนวะ
พี่พี่ยิงผม
พี่มิตรพี่มิตรอยู่ไหนอะพี่มิตรอะ
ไปจูรถแล้ว
ไปไหนนะ
ไปไปจูรถแล้วอะ
อยู่ไหนอะ
เลยไปจูรถแล้วเมื่อกี้
เบอร์เบอร์พี่มิตรเบอร์อะไรอะ
หกเจ็ดเจ็ดสามหกแปด
หกเจ็ดเจ็ดสามหกแปด
ใช่
สวัสดีครับลุง
เออสวัสดีไนท์
สวัสดีครับ
หกเจ็ดเจ็ดสามหกแปด